ชุดโต๊ะทำงานกลุ่ม 4 ที่นั่ง พร้อมมินิสกรีนและตู้ลิ้นชักเหล็กล้อเลื่อน หน้าท็อปผลิตจากไม้ปาร์ติเกิลหนา 25 มิลลิเมตร มีมินิสกรีนกระจก 2 ชนิดให้เลือก มีทั้งสีฝ้าและสีชาดำ พร้อมด้วยตู้เหล็ก 3 ลิ้นชักล้อเลื่อนรุ่นซินนามอน มีระบบป้องกันการล้มด้วยลูกล้อลูกที่ 5 ที่อยู่ภายใต้ตู้ลิ้นชัก มีตะขอเหล็กเกี่ยวสำหรับแรมแขวนชนิดต่างๆ ขาเหล็กทรงปลายเรียว ตัวขาท่อนบนสีขาวท่อนล่างชุบโครเมี่ยม ใช้น็อตยึดทั้งตัวขาท่อนบนและท่อนล่างพร้อมที่วัดระดับ มีรูสามารถเก็บสายไฟภายในโครงโต๊ะได้ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คอนแทคด้านล่าง